ค่ะก็เมื่อวานนี้นะคะเรียกว่าถ้าดูในภาพข่าวเนาะคุณกนิกาลุ้นกันนาทีต่อนาทีเลยทีเดียวนะคะเพราะว่า กลุ่มฮามาสเนี่ยก็ได้เรียกว่านำตัวประกันชาวอิสราเอลนะคะกลับมาคืนสู่ครอบครัวเนี่ยแต่ว่าก็คือผ่านทางสภากาชาดซึ่งเป็นส่วนหนึ่งข้อตกลงหยุดยิงนะคะระหว่างอิสราเอลกับฮามาสซึ่งเป็นการเจรจาบรรลุผลเขาคุยกันตั้งแต่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราก็ตามเช็ครายชื่อคือก็ปล่อยออกมาว่าเป็นสามสิบสามคนนะคะที่จะปล่อยตัวในช่วงหกเดือนข้างหน้าซึ่ง บี บี ซี เขาทำเป็นรายชื่อเป็นรูปภาพค่ะคุณกนิกานี่ก็เข้าไปคลิกไล่ดูมันยังไม่มีชื่อคนไทยนะแต่ว่าเอาสามคนแรกที่เรารายงานก่อนก็คือโรมี่โกเนนนะคะอันนี้ก็อายุยี่สิบสี่ปีนะคะเป็นนักเต้นวัยยี่สิบสามปีไปร่วมเทศกาลดนตรีโนวาที่ทะเลทรายทางตอนใต้ของอิสราเอลวันที่เจ็ดตุลาอย่างที่เราทราบกันนะคะแล้วก็ เธอก็ ถูกยิงเข้าที่มือด้วยนะคะอย่างที่บอกว่าคนก็ทำรายงานที่เธอพูดเป็นเสียงสุดท้ายนะคะกับคุณพ่อคุณแม่บอกว่าวันนี้หนูคงไม่รอดแล้วนะคะแต่ว่าก็ภาพที่เห็นก็คือเธอก็ได้กลับมาโอบกอดกับครอบครัวอีกคนหนึ่งโดรอนสแตนเบรเชอร์นะคะเป็น พยาบาลอายุสามสิบเอ็ดปี เป็นชุมชนที่อพาร์ตเมนต์ที่คิบบุชคาฟาอาซานะคะอันนี้เราก็มักจะได้ยินแรงงานไทยเล่าบ่อยๆนะคุณกนิกาว่าเป็นคิบบุชสำคัญแห่งหนึ่งนะคะที่
ค่ะ
แรงงานไทยเนี่ยก็ไปทำงานอยู่ที่นั่นด้วยคือคิบบุชเนี่ยถูกโจมตีหรือว่านิคมการเกษตรเนี่ยถูกโจมตีหนักมากนะคะจากนั้นเนี่ยมือปืนก็บุกไปตามอพาร์ตเมนต์ แล้วก็ เธอก็โดนจับตัวไปก็ถือว่าโชคดีที่ได้กลับสู่ครอบครัวคนสุดท้ายเอมิลี่ดัมเมอรี่นะคะวัยยี่สิบแปดปีคนนี้เนี่ยเป็นชาวอิสราเอลแล้วก็สหราชอาณาจักร โตที่กรุงลอนดอน เธอเนี่ยไปเที่ยววันหยุดที่อิสราเอลไปเยี่ยมญาติที่นิคมการเกษตรคิบุชคาฟาอาซาเนี่ยแหละค่ะแล้วก็ เธอก็ถูกยิงด้วยแล้วก็ถูกจับนะคะด้วย กลุ่มผู้ลักพาตัว ซึ่งก็ได้รับการปล่อยตัวออกมาก็จะเห็นว่าเธอเนี่ยนิ้วนิ้วมือหายไปนะคะ หลังจากที่ถูกยิงสวนเข้ามาตอนที่ถูกจับก็ต้องขอแสดงความยินดีกับครอบครัวนะคะว่าภาพที่เห็นเนี่ยก็คือโอ้โห มันดีอกดีใจกันนะเนาะคุณกนิกาคือไม่คิดนะคะว่าจะได้พบกับครอบครัวแล้วเอาแม้กระทั่งว่าตอนที่ตัวประกันสามคนเนี่ยถูกนำตัวมาที่เมืองกาซาซิตี้ภาพที่เห็นตรงจัตุรัสอัลซาลายา โอ้มันวุ่นวายมากคุณกนิกาผู้คนแบบว่าลดลาเบียดเสียดนะคะ มีคนถือปืนเป็นกลุ่มติดอาวุธแล้วก็รถของสภารถของทางกลุ่ม ทางกลุ่มของฮามาสเนี่ยนะคะก็ขับเข้ามาจากนั้นก็ส่งตัวให้เจ้าหน้าที่สภากาชาดที่จัตุรัสแล้วก็จากนั้นเนี่ยก็มีการโทรศัพท์รายงานเข้าไปที่ เบนจามินเนตันยาฮูด้วยก็มีภาพของเขานะคะติดตามรายการเราไลฟ์สดนะคุณกนิกามีภาพเขาแบบ โล่งใจเลยอะนะคะหน้าตาแบบว่าเออในที่สุดก็ สำเร็จแล้วนะคะแล้วก็รัฐบาลอิสราเอลก็บอกด้วยว่าตัวประกันเนี่ยได้รับการปล่อยตัวตรวจร่างกายเบื้องต้นสถานที่เนี่ยไม่เปิดเผยไม่เปิดเผยนะคะแต่ว่ามีภาพเฮลิคอปเตอร์ของกองทัพเนี่ยที่นำ คุณพ่อคุณแม่ของตัวประกันเนี่ยมาพบที่โรงพยาบาลที่กรุงเทลอาวีฟนะคะ นี่อย่างที่บอกนะคะว่าการหยุดยิงเนี่ยมันมีผลผลบังคับใช้เมื่อวันที่สิบเก้าคือเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาแต่มันล่าช้าออกไปตรงนี้ค่ะลุ้นกันนาทีสุดท้ายคุณกนิกาเพราะว่ามันดันมีเหตุการณ์โจมตีที่ดิฉันเพิ่งเล่าไปเมื่อตอนต้นชั่วโมงคือมันมีการโจมตีฉนวนกาซาจากอิสราเอลอีกแล้วมันทำให้ชาวปาเลสไตน์เสียชีวิตไปอีกสิบเก้ารายนะคะเนื่องจากว่า
ค่ะ
มันมี การพยายามเตรียมจะปล่อยตัวนักโทษที่เขตเวสต์แบงก์ที่เรือนจำโอเฟอร์ที่ดิฉันเรียนไว้จะต้องมีการปล่อยตัวแลกกันเก้าสิบคนเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นว่าจลาจลเนี่ยกนิกาครอบครัวผู้ต้องขังเขาก็มารอใช่ไหมแต่เมืองที่อยู่ติดกันเนี่ยก็มีชาวปาเลสไตน์ก็มาชุมนุมเหมือนกันมีการจุดไฟเผาสิ่งของกีดขวางถนนด้วยเพราะฉะนั้นจุดนี้เกือบเป็นจุดที่ทำให้ข้อตกลงหยุดยิงเนี่ยไม่สำเร็จนะคะซึ่งอัลจาซีราก็ยังรายงานนะคะบอกว่า คนปาเลสไตน์ที่เสียชีวิตไปสิบเก้ารายเนี่ยก่อนข้อตกลงหยุดยิงจะมีผลเนี่ยเขารู้สึกว่ามันก็ไม่แฟร์เลยนะคะอันนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งค่ะคุณกนิกาอ่ะคุณกนิกา
ค่ะ
มีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวดิฉันจะลงไปเจาะเรื่องคนไทย
มี มีเพิ่มเติมค่ะ
ค่ะ
ค่ะคืออันนี้เนี่ยอ้างอิงจากคำให้สัมภาษณ์ของนายกรัฐมนตรีกาตาร์ที่มีกับ Sky News เนอะที่เขาบอกว่าเขาเป็นตัวกลางในการเจรจาซึ่งเขาบอกว่ากรอบข้อตกลงที่ในที่สุดเนี่ยมีการตกลงกันได้แล้วก็ปล่อยตัวประกันตั้งแต่เมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ยนะคะคือเขาบอกข้อตกลงมันไม่ได้ต่างจากข้อตกลงเมื่อธันวาคมปีสองพันยี่สิบสามอ่ะ เนื้อหาเดียวกันเลยแต่สิบสามเดือนที่ผ่านมาเนี่ยสำหรับนายกกาตาร์เราก็ถือว่าเป็นเวลาที่เปล่าประโยชน์มากไม่คุ้มค่าต่อชีวิตที่สูญเสียไปฉนวนกาซาหรือชีวิตตัวประกันที่สูญเสียไปจากเหตุระเบิดเนาะซึ่งอัลธานีเนี่ยเขาบอกเลยนะคะเขาบอกว่าสันติภาพจะเกิดขึ้นไม่ได้หากไม่มีรัฐปาเลสไตน์และรัฐอิสราเอลเคียงข้างกันก็คือ two state resolution นั่นเองนะคะเพราะว่าอิสราเอลเนี่ยคือจงใจที่จะใช้ไอ้ช่วงเวลาสิบสามเดือนเนี่ยในการถล่มถล่มกาซาแบบย่อยยับเลยนะคะ N เอ่อ เอ็ม เอส เอ็น บี ซี เนี่ยเขาก็ไปอ้างอิงนะคะว่าตอนที่ เนทันยาฮูตอนที่อิสราเอลโทษค่ะประธานาธิบดีโจไบเดนเนี่ยไปที่อิสราเอลหลังเหตุการณ์เจ็ดตุลาไม่นานเนี่ยเขาบอกเนทันยาฮูว่าคุณไม่สามารถทิ้งระเบิดแบบปูพรมในชุมชนเหล่านี้นะแต่เนทันยาฮูย้อนว่าไงรู้ไหมคะบอกว่าสมัยสงครามโลกฝ่ายสัมพันธมิตรก็เคยทำมาคุณทิ้งระเบิดแบบปูพรมถล่มเบอร์ลินคุณทิ้งอาวุธนิวเคลียร์คุณฆ่าคนบริสุทธิ์หลายพันคนก็เพื่อต้องการที่จะชนะสงครามฉะนั้นเนี่ยไบเดนก็เลยบอกว่าอืมเนทันยาฮูก็พูดมีเหตุผลนะ
ค่ะ
legitimate argument ฉะนั้นก็เลยยอมปล่อยให้ทำแบบนี้ซึ่งเราก็เห็นว่า ช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยนับตั้งแต่เจ็ดตุลาคมเนี่ยคือกลายเป็นว่าอิสราเอลได้อาวุธสนับสนุนแล้วก็การช่วยเหลือทางการทหารสหรัฐเนี่ยมากที่สุดเท่าที่เคยมีมาเลยนะคะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเป็นมากที่สุดคือเอาทุกประเทศรวมกันเนี่ยยังไม่มากเท่าที่อิสราเอลได้ในช่วงที่ผ่านมาแต่ทำให้ผู้เสียชีวิตเนี่ยไม่ใช่แค่
อืม
สี่หมื่น กว่าคนตามที่ตัวเลขของเอ่อกรมเอ่อกระทรวงสาธารณสุขของกาซาได้รายงานแต่ว่าจากรายงานของผู้เชี่ยวชาญที่ตีพิมพ์ใน The Lancet นะคะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยบอกว่าแค่ช่วงเพียงเก้าเดือนเนี่ย ก็เสียชีวิตไปประมาณ เจ็ดหมื่น กว่าคนแล้วฉะนั้นตัวเลขมากกว่านั้นเยอะค่ะ
ค่ะเห็นไล่ดู อย่างที่บอกหน้า บี บี ซี เนี่ยนะคะเขาไปทำภาพเจาะหน้าแต่ละคนเลยนะคะบอกว่าใครที่เป็นตัวประกันอยู่บ้างนะคะแล้วก็มีรายชื่อ สามสิบสาม คนที่เริ่มมีการออกมาตามโซเชียลมีเดียอย่างที่เรียนไว้นะคะว่าก็กระทรวงการต่างประเทศของไทยก็ออกแถลงการทันทีนะคะบอกว่าเนี่ย ถึงแม้ว่าไอ้กำหนดผลบังคับใช้มันจะล่าช้ากำหนดเดิมไปสามชั่วโมงท่ามกลางการใจหายใจคว่ำของหลายๆคนเนี่ยนะคุณกนิกา ซึ่งไทยเนี่ยก็แน่นอนเราก็ยินดีนะคะบทบาทของกาตาร์เนี่ยเราก็ทราบกันอยู่ว่าเขามีบทบาทสำคัญนะอียิปต์สหรัฐที่ไกล่เกลี่ยข้อตกลงนะคะแต่ก็เรียกร้องเพราะว่าเรายังไม่ได้รับตัวประกันคนไทยมาเลยนะคะเพราะนั้นไทยก็เลยบอกว่าหวังว่าช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อเนี่ย ข้อตกลงการปล่อยตัวประกันในฉนวนกาซานะคะจะนำมาซึ่งสันติสุขแล้วก็ยังพูดจุดยืนในเรื่องของ สองรัฐสนับสนุนแนวทางสองรัฐอันนี้ก็ อย่างที่เราทราบกันนะว่าก็คือ รับรองปาเลสไตน์ในฐานะรัฐด้วยนะคะอันนี้อิสราเอลอาจจะ เขาก็ไม่ไม่ค่อยพอใจประเด็นนี้อยู่แล้วนะคะทีนี้อย่างที่เรียนไว้นะคะว่ากระทรวงการต่างประเทศเนี่ยก็ยืนยันข้อมูลว่าตัวประกันเราแปดคนตอนนี้เหลืออยู่หกนะคะเสียชีวิตไปสองซึ่งอันนั้นเราทราบชื่อตั้งแต่เมื่อสักเดือนตุลาคมนะคะก็คือคุณสนธยากับคุณสุทธิศักดิ์เนี่ยอันนี้ข้อมูลบอกว่าจริงๆเสียชีวิตไปตั้งแต่ช่วงต้นของเหตุการณ์แล้วนะคะแต่ว่าอีกหกคนเนี่ยก็ทุกฝ่ายก็พยายามที่จะประสานโดยในฝั่งของไทยเนี่ยเราก็ใช้หลายเครื่องมือนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งใน ฝั่งของเครือข่ายภาคประชาชนชาวมุสลิมด้วยรัฐบาลไทยด้วยคือใช้ช่องทางทั้งรัฐต่อรัฐเครือข่ายส่วนตัว ก่อนหน้านี้เนี่ยเราก็สามารถช่วยนะคะให้ฮามาสปล่อยตัวประกันไทยมาได้ถึงยี่สิบสามคนแต่อีกหกคนเนี่ยนะคะทาง วี โอ เอ เนี่ยเขาเคยสัมภาษณ์ไว้นะคะ ช่วงประชุมสมัชชาใหญ่สหประชาชาติเมื่อช่วงของ เอ่อเดือนสักกลางปีที่แล้วคุณกนิกาเขาก็ไปพูดคุยนะคะกับทาง
ค่ะ
ตัวแทนของไทยที่มาประชุมสหประชาชาตินะคะก็บอกว่ากำลังพยายามนะคะคุณนิกรเดชพลางกูลก็บอกว่าเรากำลัง พยายามประสานนะคะแล้วก็สิ่งที่สำคัญเนี่ยการที่เราไม่เลือกฝั่งใช้คำนี้ เราไม่มีศัตรูไม่เลือกฝั่งจะเป็นประโยชน์ต่อไทย เพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยก็เลยเป็น ประเด็นนะที่ ต้องลุ้นกันค่ะคุณกนิกาว่าตัวประกันคนไทยที่เหลืออีกหกคนเนี่ยเราจะสามารถติดตามมาอย่างไร แต่ในฝั่งของการ เอ่อเรียกว่าแรงงานไทยแล้วกันนะคะบรรดาแรงงานไทยเนี่ยเขาก็ไปไล่ตามสัมภาษณ์ส่วนมากจะพูดตรงกันนะคุณกนิกาว่าไม่อยากพูดถึงแล้วมันเป็นฝันร้ายแล้วก็ครอบครัวเนี่ยก็ไม่อยากให้กลับไปอีกแล้วด้วยค่ะคุณกนิกา
ค่ะ ค่ะ โทษค่ะ
ค่ะมีนายกเพิ่มไหมคะ
ไม่มีแล้วค่ะ
อ่าเขาเข้าใจว่าเป็นตัวแทนของกระทรวงการต่างประเทศของเรานะคะที่ได้ได้ออกมาพูดถึงเรื่อง ข้อตกลงหยุดยิงนะคะแล้วก็ ท่าทีของรัฐบาลไทยอย่างที่บอกนะคะบอกว่าเราเนี่ยย้ำในเรื่องของการพยายามที่จะไม่เป็น ศัตรูกับใครนะคะแล้วก็ย้ำในเรื่องของการที่เราเนี่ยจะต้อง ยึดมั่นในเรื่องของสองรัฐด้วยนะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่จะเห็นว่าถ้อยคำของไทยเนี่ยมันก็จะมีผลต่อการที่ภาคประชาชนเขาก็พูดนะคุณกนิกาว่าเวลาไปประสานเนี่ยมันก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถพูดคุยได้ทั้งสองฝ่ายอันนี้ก็เป็นแง่มุมในเรื่องของยุทธศาสตร์การเจรจาอันนี้ก็ต้องลุ้นต่อไปนะคะว่าข้อตกลงหยุดยิงอันดับแรกเนี่ยมันจะยืนยาวมากน้อยแค่ไหนก็คือคนต้องลุ้นมากแล้วก็เรื่องความคืบหน้าตัวประกันคนไทยที่ต้องให้กำลังใจด้วยและนี่คือ
อือหือ
Big Story ค่ะ